ผมเข้าใจดีครับ แล้วก็กำลังเร่งรัดดำเนินการนะครับ ศูนย์นี้เพิ่งจะตั้งขึ้นมาเมื่อตอน บ่ายโมงเมื่อวานหลังจากที่มี มติคณะรัฐมนตรีในเรื่องของสภาวะฉุกเฉิน ประกาศสภาวะฉุกเฉิน ก็ได้ตั้งศูนย์ทันที แล้วก็ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด เมื่อวานก็ได้เดินทางลงไป ท่านธรรมนัสเองก็อยู่ในพื้นที่หลายหน่วยงานทั้งปภ.ทั้งกระทรวงมหาดไทย ทั้ง ทุกภาคส่วนนะครับ ลงไปอยู่ในพื้นที่หมดแล้ว
การช่วยเหลือเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่มีผู้เสี่ยงชีวิตในการรวมระบบมันจะสามารถ ดีขึ้นมากให้ประชาชนมีความหวังกับการช่วยเหลือของรัฐได้
ผมเชื่อว่าวันนี้เริ่มที่จะเห็นระบบชัดเจนนะครับ และกรองข้อมูลได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็จะส่งไปที่ส่วนหน้า ส่วนหน้าก็จะระดมทุกสรรพกำลัง แล้วก็ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยังติดอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกคือในส่วนที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องอพยพออกมาสำหรับผู้สูงอายุ และสำหรับผู้ป่วยก็ต้องเร่งอพยพสำหรับคนที่ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ ก็จะเป็นอาหารจะเป็นเครื่องดื่มเข้าไปเพื่อที่จะ ให้ เขาประทังชีวิตได้นะครับ